โอเคครับ วันนี้เรามามืดหน่อยนะฮะ วันนี้ผมจะพามาดู เอ่อ เห็ดขอนขาวนะฮะ มาดูฟาร์มเห็ดขอนขาวนะฮะ เออเสียดายนะครับ วันนี้มามืดเกินไป ไม่ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่นะครับวิธีการวางเห็ด ขอนขาวนะฮะ ก็จะวางกันเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวหากใครสนใจวิธีการทำหรือวิธีเพาะ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปวิดีโอลงให้ดู กันอีกครั้งนะครับ เนี่ยนะฮะ ซึ่งทำ รายได้ให้กับเจ้าของทุกวันนะฮะ เห็ดขอนขาว เก็บได้ทุกวันนะครับ ดูฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะการทำโรงเรือนข้างนอกนะฮะ เสียดายนะครับ วันนี้มามืดไปเลย เห็น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ เขาจะทำเป็นโรงเรือนแบบนี้นะฮะ สองข้างชนกันนะฮะ โอเคนะครับ หากใครสนใจ วิธีการทำนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมา ทำให้ดูตอนกลางวันนะฮะ วันนี้มันมืดเสียดายนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ